สวัสดีค่ะทราย KPN นะคะ ก็เป็นนักร้องรองชนะเลิศยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยนะคะ KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คือการปลูกผมเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้ขึ้นว่าทุกคนต้องผมแบบว่าผมล้านหรือผมเถิกถึงจะปลูกได้จริงๆ ถ้าเราไม่พอใจในแบบรูปร่างลักษณะของหน้าผากเรา อย่างเช่นหน้าผากเราอาจจะเหลี่ยมไปหรืออาจจะแบบสูงไปเราสามารถแก้แก้ด้วยการปลูกผมได้ แล้วทรายก็เป็นเคสหนึ่งที่แบบเหมือนหน้าผากไม่ได้สูงขึ้นมาก แต่ออกข้างเยอะมันทรงเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกรรมพันธุ์ที่ทรายเหมือนคุณพ่อมากอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบตัดสินใจมาปลูกผมกับคุณหมอแพตตี้เพราะว่าแบบดูแบบรีวิวแล้วก็คนแบบปลูกเยอะมากแล้วก็แบบกราฟค่อนข้างขึ้นแบบครบเต็มจำนวนแล้วก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็คิดไว้ว่ามันต้องเจ็บมากแต่จริงๆคือไม่เจ็บเลย แล้วก็แบบเหมือนพี่ๆทุกคนแบบดูแลดีน่ารัก แล้วก็แบบ follow up หลังจากทำก็รู้สึกว่าเออ happy นะ เป็นศัลยกรรม เรียกว่าศัลยกรรมใช่ไหมคะ เรียกว่าเป็นศัลยกรรมที่เจ็บน้อยที่สุดเท่าที่เคยแบบได้เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์ชอบค่ะชอบมากๆคือมันมันรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่ผมปู <laughs> มันเหมือนแบบเอ๊ะมันคือผมเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยผมเราดูเยอะแล้วเราดูสุขภาพดีแล้วเราก็ดูแบบดูดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ประทับใจที่ว่ามีผมแล้วนะแล้วก็แบบหน้าผากสวยแล้วไม่แบบไม่กว้างเป็นแบบผู้ชายแล้วก็มีแบบความมนเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นคือสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือ ที่ว่าจะมากที่สุดมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะหมอบอกว่าเนี่ยถ้าขึ้นไม่พอใจหรือว่าไม่ happy หมอมาปลูกฟรีให้ภายในหนึ่งปีอ่ะอันนี้ก็คือ happy มากเพราะว่าเหมือนแบบเขารับประกันเลยนะว่าแบบถ้าคุณมันไม่ขึ้นนะหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณหมอจะแบบดูแลให้แล้วก็เรารู้สึกอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะแบบ อยากจะแนะนำเพื่อนๆ <laughs> สำหรับคนที่แบบเอ้ยเราไม่มั่นใจนะแล้วก็มาที่นี่ก็รู้สึกเหมือนแบบ อบอุ่นแล้วก็แบบน่ารักชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ